สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลสำหรับกลุ่มมาตรา 33 ที่เงินโอนเข้าในวันนี้เป็นวันแรกมาฝากกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเนื่องจากมีหลายคนเลยนะคะที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าเอ๊ะทำไมบางคนเงินเข้าแล้วบางคนเงินยังไม่เข้านะคะ ตรงนี้สำหรับมาตรา 33 นะคะที่จะได้รับเงินเยียวยา 2,500 บาท ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเขาจะมีโอนเข้าให้เรา 3 วันด้วยกันนะคะ นั่นก็คือวันที่ 4 1 ล้านบัญชี วันที่ 5 อีก 1 ล้านบัญชี แล้วก็ที่เหลือจะเป็นวันที่ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราไปกดเงินดูแล้วเงินยังไม่เข้าไม่ต้องตกใจนะคะ ยังมีอีก 2 วันคือวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 แต่ด้วยความที่วันนี้นะคะ คนสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะคะ วันนี้ทางกองคลังก็เลยแจ้งรายละเอียดการโอนเงินให้กับผู้ประกันตน เพื่อจะได้ช่วยให้ คนที่ต้องการสอบถามเนี่ยได้เข้าใจชัดเจนดังนี้นะคะ ก็คือสำหรับในวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ เงินจำนวน 2,500 บาทเนี่ยจะโอนเข้าเลขบัตรประชาชนที่ขึ้นต้นด้วย 1024200112971 ถึง 1620400023507 นะคะ มีปากกากันไหมเนาะอาจจะจดเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวดูจะได้เข้าใจง่ายๆสำหรับในวันที่ 5 นะคะ จะโอนเงินเข้าเลขบัตรประชาชนที่ขึ้นต้นด้วยนะคะ 1620400023965 ถึง 3460700773038 นะคะ และสำหรับในวันที่ 6 สิงหา เงินจะโอนเข้าคนที่ถือบัตรประชาชนเลขที่ 3460700774417 ถึง 8960900002244 นะคะ ก็คือ เราตรวจเช็คได้จากบัตรประชาชนของเราเลย เช่นสมมุติว่าบัตรประชาชนของเราขึ้นต้นด้วย 3120101 แบบนี้นะคะ ก็จะโอนเข้าให้ในวันที่ 5 สิงหาคม นะคะ น่าจะเข้าใจเนาะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยว่าตัวเองจะได้รับการโอนเงินเข้ามาวันไหนสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวทางเราจะช่วยดูให้นะว่าคุณเงินเข้าวันไหนแต่ไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับมาตรา 33 เข้าทุกๆคนแน่นะคะ 2,500 บาทวันที่ 4 5 และ 6 ส่วนกลุ่มม39 และม40 รอวันที่ 29 นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมช่วยแชร์ออกไปเพื่อนๆกลุ่มประกันสังคมที่ยังสงสัยว่าทำไมของตัวเองไม่ได้นั้น จะได้เข้าใจตามนี้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครด้วยค่ะ